ศาสตราจารย์ดร.สมบัติธำรงธัญวงศ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ พร้อมคณะผู้บริหาร ให้การต้อนรับสื่อมวลชนจาก 5 จังหวัดภาคใต้ ณ ห้องประชุมช่อประดู่ อาคารจุฬาภรณ์เวชวัฒน์ โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ภายใต้กิจกรรม เชื่อมสัมพันธ์กับเครือข่ายสื่อมวลชนในภูมิภาค ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 หนึ่งในไฮไลท์ของกิจกรรม คือการเยี่ยมชมอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ซึ่งได้จัดแสดงผลงานวิจัย และนวัตกรรมจากนักวิจัย และคณาจารย์ของมหาวิทยาลัย ที่สามารถนำไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์ และตอบโจทย์สังคมในระดับภูมิภาคและประเทศ โดยเฉพาะผลงานด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ด้านการเกษตร เทคโนโลยีชีวภาพ และนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อม เช่น ไตรโคเดอร์มาไฟพลัส นวัตกรรมชีวภัณฑ์กำจัดศัตรูพืชมาตรฐานสากล นวัตกรรมการตรวจจับโรคตาเขด้วยปัญญาประดิษฐ์ เทคโนโลยีการให้ความร้อนด้วยคลื่นไมโครเวฟ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตทางการเกษตรเป็นต้น การจัดแสดงครั้งนี้เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้รับฟังการนำเสนอผลงานวิจัยจากผู้วิจัยโดยตรง พร้อมแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับศักยภาพงานวิจัยของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่สามารถนำไปใช้ได้จริง และเป็นอีกแรงขับเคลื่อนในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มุ่งมั่นพัฒนางานวิจัย ควบคู่กับการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง โดยปัจจุบันได้รับการจัดอันดับจาก Times Higher Education ให้อยู่ในอันดับที่ 1,201 บวกของโลก อันดับ 6 ของประเทศไทย ขณะเดียวกันในการจัดอันดับ The Impact Ranking 2025 ซึ่งวัดจากการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ติดอันดับท็อป 100 ของโลก อยู่อันดับที่ 93 ของโลก และอันดับ 5 ของประเทศไทย โดยเฉพาะในด้านบทบาทการส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศอย่างยั่งยืน SDG 5 มหาวิทยาลัยได้รับการจัดอันดับเป็นอันดับหนึ่งของโลกอีกด้วย